โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภารกิจที่ 27 นะครับ จะเป็นเรื่องของการเขียน code unit test นะ ทีนี้เราต้องมารู้ก่อนว่าการ test เราอ่ะมันมีกี่ระดับนะ อ่ะทีเนี้ยผมก็ถาม ChatGPT มานะเขาก็จะบอกว่าพีระมิดของการ test เนี่ย มันก็จะแบ่งออกเป็น 3 ชั้นนะ บนสุดพีระมิดก็คือรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมบนสุดก็จะเป็น UI test เขาจะเรียกว่า end to end test ก็คือตั้งแต่หน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านไปจนถึง Database เลย แล้วทีนี้ก็จะมี Service แล้วก็ Integration Test นะ อันนี้ก็คือการทดสอบการทำงานระหว่าง Component หลายตัว เช่นอย่าง Service ไปที่ Repo ของเรานะ แล้วก็ไปที่ Database อะไรแบบนี้ ก็จะใช้ฐานข้อมูลจริง อย่างเช่น H2 in memory นะ ก็จะเป็นฐานข้อมูลที่จำลองขึ้นมานะ ตัวเนี้ย run พอเรา run test ขึ้นมาใช่ไหมฐานข้อมูลตัวเนี้ยก็จะถูกสร้างขึ้นมาอยู่ใน memory ของเรา พอเรา run จนจบ ตัวนี้ก็จะถูกทำลายทิ้งไป เรากลับไปที่ unit test นะ unit test เนี่ยจริงๆ มันก็เป็นการ test ย่อยๆนะ เราต้อง test business logic ของเราอะให้ครอบคลุมมากที่สุดนะ สมมุติว่า code เรามี 100 ฟังก์ชันใช่ไหมเราอาจจะ test ให้ได้ทั้งหมดเลย 100 ฟังก์ชันอะไรประมาณนี้ ทีนี้มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า code coverage นะ มันก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ สมมุติว่าเรามี code 100 บรรทัดใช่ไหม เราเขียน test ครอบคลุมไป 70 บรรทัด code coverage มันก็จะได้ 70%ทีนี้มันก็จะมีการกำหนดอีกว่าโปรเจกต์เนี้ยต้องมี code coverage กี่เปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าต้องการขั้นต่ำ50%ถ้าเรา test ออกมาแล้วได้ 55 ระบบก็จะยอมให้ผ่าน แต่ถ้าไม่ถึงอาจจะไม่ยอมก็จะบอกว่า build fail อะไรประมาณนี้สามารถทำอย่างนี้ได้นะ เหมือนกำหนดเกณฑ์ว่าต้องมีการเขียน test เยอะหน่อยอะไรประมาณนี้ทีนี้เรากลับมา unit test นะเขาบอกว่าเป็นการทดสอบ logic ย่อยๆ ใน method และ class นะทีนี้เขาบอกว่ามัน run เร็วนะ ไม่พึ่ง external system เช่น database หรือ network ที่มันไม่พึ่งเพราะอะไร ต่อให้ business logic เรามีการไปต่อ database ก็เถอะเขาก็จะไม่ไปต่อ database จริงๆ เขาจะใช้ mock หรือ stub เอามา mock up data mock up คือเป็นการจำลอง data นะขึ้นมาแทนอย่างเช่นว่าเรามี order service นี้ใช่ไหมแล้วมีฟังก์ชันคำนวณราคา เขาก็จะ mock up ขึ้นมาว่า data ของเราเป็นไง แล้วพอเรียกฟังก์ชันนี้จะได้ผลลัพธ์ประมาณไหนนะทีนี้ผมยังไม่ใช้อันนี้หรอกไอ้ mock up stub เนี่ยผมจะใช้อันนี้เลย จะใช้ H2 memory เลย เพราะว่ามันจะได้ไปต่อ database จริงๆเลย แต่ว่าเป็น database ที่อยู่ใน memory เพราะว่า code เราอ่ะมีการต่อ database เยอะถูกไหมทีนี้มันก็จะ run ช้ากว่าข้างบนนิดนึงเพราะข้างบนมันเป็น mock up นะทีเนี้ยมันมีประโยชน์มากกว่านะในการทดสอบเนี่ยของเราเนี่ยเราใช้เป็น Spring Boot Repo ใช่ไหมแล้วก็ Controller แล้วก็พวก Service ต่างๆ ที่ไปดึงอ่ะอย่างเช่น API Doc เนี้ยเราใช้ต่อ H2 เลยไม่ต้องไป mock ดีกว่าเดี๋ยวเรามาทำกันต่อไป แล้วทีนี้step ที่3นะก็จะเป็น UI end to end test อันเนี้ยก็เป็นการ test เต็มระบบเลยนะ ก็คือเหมือนตอนนี้เรามีหน้า website โปรไฟล์หมาใช่ไหมก่อนที่เราจะให้ลูกค้าใช้งานให้ user ใช้งาน เราก็ต้องทดสอบก่อนใช่ไหมอย่างเช่นไปลองเพิ่มหมาซิแล้วหมาต้องเพิ่มนะแล้วมาแสดงที่หน้าจอยังไง วิ่งไปที่ back end ยังไง แล้วก็เอาข้อมูลไปลง database ไง แล้วส่งกลับมาที่หน้าจอยังไง เขาเรียกว่า end to end test ตั้งแต่1ถึง10 เลย ประมาณนี้มันก็จะช้าสุดเพราะว่ามัน run หลายขั้นตอนใช่ไหมสิ่งที่มันมาช่วยเราในการ test ก็จะมี robot test ก็เรียกว่าใช้ Selenium นะหรือตัวนี้ผมไม่เคยใช้ ผมเคยใช้แต่ Selenium นานแล้ว ก็คืออย่างเช่นเราจะ test หน้า login อย่างเงี้ยเราก็ไปสั่งเขียนสคริปต์มาให้มัน run เองเป็น robot นะวิ่งไป test มันจะไปนั่งคลิกเว็บกรอกข้อมูลอะไรเองประมาณนี้แล้วเรา run ปุ๊บทีหนึ่งมันก็จะทำให้ auto มันก็จะมีการทำประมาณนี้อยู่ เราไม่ต้องทำเป็นถึงขนาดนั้นก็ได้ เราแค่ไปเรียนรู้ให้มันรู้ว่ามันใช้งานยังไงสมมุติแบบเราจะใช้งานเราจะได้หยิบมาใช้ได้เลยนะ แต่ว่าสิ่งที่จำเป็นจริงๆ คืออันนี้มากกว่า unit test กับ integration test เนี่ยโอเค ทีนี้นะอ่ะเรามาดูว่าตอนเขียน unit test อะเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะ ก็คือ1เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าแอปของเรามี layer อะไรบ้างใช่ไหมที่เราดีไซน์ไว้ก็จะมี controller 1 controller 2 service 3 repo ใช่ไหมมันก็จะวิ่งไป ทีนี้เราก็ต้องมาตั้งกำหนดว่าเราจะเขียน test ในระดับไหนนะ ถ้าเราอยากเขียนในระดับ Service ก็ได้ เพราะ Business Logic ส่วนใหญ่เราอยู่ใน Service ใช่ไหมเราก็เขียนใน Service ไป มันก็จะวิ่งไปที่ repo หรือถ้าเราอยากเขียนใน repo ก็ได้ มันเขียนได้หมด เราอยากเขียนบน controller ก็ได้ ทีนี้อีกอันหนึ่งก็จะมาดูว่าเราจะ test ฟังก์ชันอะไรบ้างนะ ก็คือสมมุติว่าเรามีฟังก์ชันเพิ่มข้อมูลหมาใช่ไหมแล้วเราอยากเพิ่มข้อมูลหมาสักตัวหนึ่งเราก็ต้องกำหนด input ใช่ไหมที่ข้อ 2 ต้องกำหนดว่าหมาชื่อวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วลอง test ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเราคาดหวังผลลัพธ์อะไรก็คือข้อ 3 สมมุติว่าเราเพิ่มหมาเป็นชื่ออะไรก็ได้ ABC ใช่ไหมแล้ววันเกิดเป็น ABC เหมือนกัน แล้วเราคาดหวังผลลัพธ์ว่าอะไร มันควรจะ error เพราะว่าวันเกิดเนี้ยมันไม่ใช่วันที่ใช่ไหมมันเป็นตัวอักษรเราก็ต้องมานั่งเขียนผลลัพธ์ที่เราจะคาดหวังเนี่ยควรจะ error นะ ถ้ามัน error ก็แสดงว่า test case นี้ถูกต้องอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าส่งเป็นวันที่เข้าไป ผลลัพธ์เราก็ควรที่จะไม่ error ใช่ไหม เราก็ต้องมาเขียนคาดหวังผลลัพธ์ว่าไม่ error ถ้าไม่ error แสดงว่าถูกอะไรประมาณนั้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนกันเลยดีกว่า ก็ไปโหลดตัวนี้มาเหมือนเดิมนะผมให้ลิงก์ไว้นะ แล้วเราก็มาแตกไฟล์นี่โอเค เราก็จะได้ doc API เราเข้าไปคลิกขวา open with code เราจะโฟกัสที่โฟลเดอร์ test นะต่อไปนี่เราคลิกขวาที่โฟลเดอร์ test นี่ แล้วเราสร้าง new java package แล้วเราตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า resource ก่อนเลย เพื่อเราจะมาเก็บไอตัว setting ต่างๆ ของโปรเจกต์นะ ตอนเรา run test จะให้มันมาดึง setting ที่ไฟล์นี้แทนนะ มันจะได้ไม่ไปดึงที่ตัวนี้ ทีนี้เรามาสร้าง application property มันก่อน เราคลิกขวานะ แล้วก็ new file แล้วก็ตั้งชื่อนี้ application-test.yml yml ก็คือเป็นนามสกุลนะของไฟล์ YAML นะ แล้วทีนี้เราใส่ property พวกนี้ลงไป ก๊อปเอาเลย ผมจะใส่เกี่ยวกับ setup database h2 in memory นะตะกี้ที่เราพูดถึง นี่ copy มาวางเลย มันก็ใส่ตามนี้เป๊ะๆเหมือนผมเลย เดี๋ยวผมให้โปรเจกต์ตอนทำเสร็จไปแล้วก็ไปก๊อปมาแปะได้เลยก็เซฟนะ ทีนี้เราต้องไปเพิ่ม dependency ใน build.gradle ก่อน เราจะใช้ database h2 in memory นะ ไปที่นี่นะ แล้วเดี๋ยวเราเพิ่ม เพิ่มลงบรรทัดที่ 40 ก็คือคำสั่งนี้ แล้วพอกด save เสร็จนะเราก็กด yes ให้มันโหลด dependency นะ น่าจะเขียน test ได้แล้ว ทีนี้เราไปดูที่ test แล้วก็ dog API ใช่ไหมมันก็จะมีไฟล์ test เดิมที่มันสร้างมาให้เราก่อนหน้านี้นะแต่เราจะไม่มาเขียนในนี้นะ เดี๋ยวเราไปสร้างไฟล์ใหม่มา ผมจะลองเขียน unit test ให้ดูสัก service หนึ่งแล้วกัน ผมจะ test ระดับ layer service แต่เดี๋ยวจะทำระดับ controller ไว้ให้บ้างก็ได้ครับ เอาไว้ให้ดูหน่อย เออเดี๋ยวทำด้วยก็ได้ เดี๋ยวลองดู โอเค ทีนี้เรากลับไปที่ตัว test เรานะ folder test นี่ dog API เราคลิกขวาสร้าง new java file นะ class ชื่อ dog service test นี้ จะให้มัน test ได้เราก็ต้องมี annotation @springboot test นี่ตัวนี้ แล้วก็มี active profile นี่แล้วใส่วงเล็บเปิดปิดแล้วใส่ test ไป ทีเนี้ยผมใส่ตัวนี้เพราะว่ามันจะได้ไปดึง application property จากไฟล์นี้นะ ไฟล์ test นี้ โอเค ทีนี้พอเราจะ test ตัว dog service ใช่ไหม อันดับแรกเลยเราไปประกาศตัวแปร dog service มาก่อนนะ ประกาศเป็น private dog service นี่ใช้คำว่า dog service อ่ะแล้วทีนี้ต้องประกาศ constructor และ inject ใช่ไหมทีนี้เราใน test เราไม่ต้องทำเหมือนกันก็ได้ เราใส่ auto wire ไปเลยนี่มันก็ auto inject ให้เราเลย ทีนี้เรามาเขียน test ฟังก์ชันแรกกันเลยนะ get dog detail by id นะ เดี๋ยวเราจะ test ฟังก์ชันนี้กัน ทีนี้เราเขียนสร้างประกาศ method ขึ้นมาเป็น void นะ แล้วก็ตั้งชื่อ method คำว่า test get dog by id ก็ได้ อย่างนี้ โอเค ทีนี้เราลองเรียก dog service get dog by id ทีนี้เราลองจะใส่ id หมาอะไรดี id หมา0นี่แหละอะสมมตินะ เราใส่ตัวที่0เข้าไป เราไม่รู้ใน database มีไหมนะ ทีเนี้ยก่อนอื่นเลยเราต้อง set up schema ให้ database ไอตัว h2 เราก่อน สร้างที่ resource นะ นี่เดี๋ยวเราต้องสร้างไฟล์นี้ขึ้นมาชื่อ schema.sql สร้างที่ resource คลิกขวา new file อย่างนี้ก็สร้างโครงสร้าง table นะ โครงสร้าง table เราก็เอาให้เหมือนของจริงเลย เราก็ไป open database นะไปดูอยู่ในโปรเจกต์เราเนี่ยแหละ ที่ data นะ table dog นะนี่เราก็คลิกขวา modify table นี่มันก็จะมี create table เราเอามาเลย เอามาปุ๊บ เราไปใส่ใน schema ไม่มีเชื่อมอะไรใช่ไหมอ่ะยังไม่มีนะ ไม่มีเชื่อมอะไร เราก็เอาแค่ table เดียวก่อน ทีนี้ Data เราอยากได้หมาสักตัวหนึ่งไหม สมมุติเราอยากได้หมาสักตัวหนึ่งเราก็ไปสร้าง Data มา ครั้งแรกนะเวลามันโหลดขึ้นมานะ มันก็จะมี Data เลยกับมี Schema Table Dog เลยใน Database เราก็ต้องสร้างอีกไฟล์หนึ่ง เหมือนเดิม data แล้วเราก็ใช้คำสั่ง insert ข้อมูลหมาเข้าไป นี่ เราอยากให้มีหมาชื่ออะไรก็ไม่รู้แหละสมมติว่าตูตู้ฮะชื่อตูตู้อ่ะหรือไม่ก็ชื่อตูตู้ขีด test ก็ได้อ่ะ ผม insert แค่เนี้ยโอเค ทีนี้เวลาเรา run test ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะได้ Data จากในนี้ก็จะมีอยู่1 row นะ โอเค ทีนี้ ไอ้ฟังก์ชันที่เราเขียนนะถ้าจะ run test ได้ต่อเมื่อต้องมี annotation test พอเราใส่ test เข้าไปเห็นไหมมีปุ่มให้ run เลยเราลอง get dog by id ก่อน id 0นะ สมมุติเรากำหนดเป็น id 0เข้าไปทีนี้ สิ่งที่ได้มาคืออะไร มันก็จะต้องเป็น dog DTO ใช่ปะ DTO นี่ก็คือการ กำหนด input ของเรา ทีนี้กำหนด input เป็น 0 เสร็จ เราคาดหวังผลลัพธ์อะไร เราคาดหวังว่าถ้าเป็น 0 เนี่ย ID เราไม่น่าจะมีหมาตัวไหนที่เป็น ID 0 ใช่ไหมเราอาจจะคาดหวังผลลัพธ์ว่า อันเนี้ยอาจจะได้ null ก็ได้ นี่เห็นไหมเพราะว่า business logic เรามีการเขียนไว้ว่า ถ้าเกิด data ไปดึงจาก database เราไม่เจอ มันจะ return null ถูกไหม เราก็มาใช้คำสั่งหนึ่งจะเป็นคำสั่งนี้ assert null ก็คือเราคาดหวังว่าให้ไอตัวแปรตัวเนี้ย เราได้ null ถ้ามันได้ null ก็คือมันจะถูกต้องถูกไหม เออก็คือไม่เจออะไรเลย อ่ะทีนี้เราลอง run ดู ตึ๊ก เนี่ยมันก็จะบอกว่า test runner เห็นไหม นี่ก็จะ run ทีนี้มี error ด้วยมีปัญหาเกี่ยวกับ Java นะเขาบอกว่า prepare statement select abc from dog นี่เนี่ยพอมันวิ่งเข้าไปปุ๊บนะ มันไปใช้คำสั่ง select abc from dog นะ แสดงว่าเราอาจจะเคยไปแก้ code ให้มันเป็นไป select column abc นะ แล้ว abc ไม่มีอยู่จริงเห็นไหม อันนี้พอเรามาเขียน code test แล้วเราเจอ error เลยเห็นไหมเจอ bug ที่เราเคยเขียนไว้เลย เราเข้าไปดู จริงไหมนี่ไงเราเคยมาแก้ ผมอาจจะเคยไปแก้ไว้นะ คอลัมน์ abc ไม่มีอยู่จริงนะเราเอาเปลี่ยนเป็น select star โอเค ไปลองไป run test อีกที มีประวัติด้วยนะว่าเราเคย run อะไรไว้นี่แล้วก็ fail หรือว่า success อันนี้ success แล้วนะ ก็คือ DTO ที่ได้มามันเป็น null จริงๆ ก็คือใส่ศูนย์เข้าไปก็จะไม่เจอใช่ไหมก็แสดงว่าไอ้ test case ของเราเนี้ยถูกใช่ไหม ผมจะเปลี่ยนชื่อฟังก์ชันหน่อย get dog by id 0 สิ่งที่คาดหวังก็คือต้องไม่ได้ข้อมูลหมาจาก database มาเลย โอเค ก็ถูกนะ ทีนี้ผมจะ เพิ่มอีกเคสหนึ่ง